สวัสดีครับ แฟนคลับชายเล็กฟาร์ม วันนี้ อากาศกำลังดีนะครับ วันที่ 9 มกราคมนะครับ 2564 นะครับ เรามาดู นะครับฟาร์มของเรานะครับ แต่เช้าเลย วันนี้มา เปิดน้ำให้กับต้นไม้นะครับ ที่เราปลูกไว้ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาให้น้ำกับเขานะครับ นะครับต้นลิ้นจี่นะครับ กำลังสวยเลยทีเดียวนะครับ แตกยอดแล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยให้น้ำนะครับ อันนี้ต้นไม้ปลูกใหม่ครับ เป็นน้อยหน่าครับ น้อยหน่าใส่ปุ๋ยให้น้ำ นะครับ กำลังปล่อยน้ำ กำลังเขียวทีเดียวนะครับ ก็จะมีมอนเบอรี่นะครับมอนเบอรี่ กำลังจะเอาลูกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ กำลังแตกยอดแล้ว นะครับ กำลังจะออกลูกแล้วนะครับ อันนี้ขนุนครับ อันนี้น้อยหนา ตัวนี้2 ปีนะครับ2 ปี ได้กินลูกไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังให้น้ำนะครับ อากาศกำลังดีครับวันนี้นะครับ มาดูต้นไม้ของเรานะครับกำลังโตนะครับ อันนี้กล้วยนะครับเราปลูกผสมผสานกันไปนะครับ มีกล้วยนะครับ มีมะม่วงนะครับมะม่วง ระบบน้ำมา เป็นแถวเลยนะครับ อ๋อให้ปุ๋ยให้น้ำโอ้โหแตกยอดแตกดอกแล้วครับเป็นดอกแล้วปีนี้ต้องใช้ดกอีกนะปีที่แล้วก็ให้ลูกไปรอบหนึ่งแล้ว มะม่วงนะครับ เป็นแถวไปนะครับ ก็เป็นแถวของมะม่วงเขา อันนี้เป็น แถวของ ลิ้นจี่ปลูกใหม่ครับ ยังไม่ถึงปีครับ ยังไม่ถึงปีกำลังสวยเลยนะครับ ก็จะครบรอบโควิด ก็ไปถึงสัก เมษานะครับ ก็จะครบรอบปีเขาอันนี้ยังไม่ถึงนะครับเพิ่งมกรานะครับ แตกยอดแล้วนะครับ นะครับ ใครสนใจก็มาดูได้นะครับ หรือชอบอากาศเย็นๆมากางเต็นท์นะครับได้นะครับ ที่ว่างเยอะ นะครับ นะครับ นี่ลิ้นจี่ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะครับเราใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว กำลังแตกยอดเลยนะครับ นะครับ แต่ละต้น นะครับ พอดีโควิดมารอบสองก็มีเวลาได้มาดูแลเขาเพิ่มเติมนะครับ ปกติก็จะมาเสาร์อาทิตย์นะครับ มาดูแลเขานะครับ มาให้ปุ๋ยให้น้ำ นะครับ แต่ช่วงนี้โควิดมาอีกแล้วนะครับ ก็ได้มีเวลาเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ต้นสะท้อน อันนี้โตเร็ว นะครับ ก็แปลกนะครับ โตเร็วมากเลยต้นสะท้อนนะครับ เนี่ย ก็2 ปี นะครับ ต้นใหญ่ท่วมหัวแล้ว แตกยอดหลายรุ่นแล้วนะครับ เห็นออกดอกแล้วสงสัยจะ มีลูกแน่เลยครับปีนี้ออกดอกแล้ว อาจจะได้กินนะครับอาจจะได้กินลูกแล้วปีนี้ <coughs> อันนี้มะม่วงโอ้ ได้ปุ๋ย นะครับ ปีที่แล้วไม่เป็นนะครับต้นนี้ไม่เป็นลูกนะครับแต่ปีนี้ไม่เป็นดอกเลยแต่ปีนี้ออกดอกแล้ว ลองดูอีกทีนะครับว่าจะได้ลูกไหมนะครับต้นนี้ยังไม่รู้เลยพันธุ์อะไรนะครับ ผมก็ดูไม่ออกตัวเนี้ย ซื้อมาจำไม่ได้ เพราะยังไม่เห็นลูกมันนะครับ ซื้อมาปลูกไว้ ได้ปุ๋ยละครับให้ปุ๋ยละ นะครับอันนี้ก็ต้นกล้วยนะครับ ผสมผสานไปครับ ส่วนเรานะครับ มัลเบอรี่นะครับเดี๋ยวก็จะเอาดอกละ โอ้โหนี่ออกดอกแล้วครับ ไม่รู้จะเป็นลูกดอกลูกหรือเปล่าครับนี่ต้นสะท้อนนะครับลูก ผมให้ปุ๋ยแล้วนะครับไม่แน่ใจเดี๋ยวคอยดูคลิปต่อไปครับ สนใจเข้าไปดูได้นะครับในช่อง YouTube ของชายเล็กฟาร์มนะครับว่ากิจกรรมของเรามีอะไรบ้าง ขอบคุณมากครับแฟนคลับครับสวัสดีครับ